สวัสดีครับพี่ต้นท่าพระจันทร์
ครับ
อันนี้ครับพี่ หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมรุ่นแรก
ปีพศ
ปี 2500
อ่า
2502
เยี่ยม
เมื่อกี้ผมบอกผิดแล้วทำไมถึงไม่ทัก
ก็ไม่เป็นไรคนเรามันก็ผิดพลาดได้
ผมแกล้งไงจะดูว่าพี่ใช้ดีหรือเปล่า
แล้วไงต่อ
พี่เปิดราคาเท่าไหร่
25,000ครับ
25,000ผมขอต่อคำได้ไหม
ได้
18,000
ไม่ได้ได้20,000คุณอยากไปซื้อไปทำอะไรครับ
ผมจะซื้อเอาไว้ศึกษาครับ แล้วก็ศึกษาเสร็จแล้วก็จะนำไปเป็นมวลสาร
อ๋อมวลสารพระอะไรอ่ะ
หลวงพ่อประสูติวัดในเตา
โอเค ได้ครับ
ผมขอถามหน่อยทำไมคำว่าพ่อนี่ไม่มีไม้เอก
ก็พื้นที่เขาตอกไม่เต็มพื้นที่มันมีน้อยเขาก็ตอกได้เท่านี้ครับ
รอแล้วตอนละ
นี่เป็นรุ่นแรกใช่ไหม
ใช่
ปีพศ
2502
เยี่ยม
2502
ถูกต้อง
แล้วคำสระอีไม่มีอ่ะ
ไม่มีคดีมีบางอันก็ตอกเหลื่อมไปบ้างอะไรบ้างครับ
ก็ไม่มีผลอะไร
ใช่
แล้ว
คุณซื้อไปแล้วเดี๋ยวคุณก็ไปซื้อหนังสือหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมเล่มหนึ่งมาดู
ต้องซื้อหนังสืออีก
ใช่
อันนี้คือเบสิกนี่แท้แน่นอน
เบสิกแท้แน่นอนชัดเจน
18,000แล้วกัน
ได้20,000
19,000
สด
สดๆจ่ายเลย
โอเค ดูนะครับหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมรุ่นแรกปี 2502 โดยมังกรศรีวิชัย
สวยๆนี่เล่นกันเท่าไหร่
เป็นล้าน
โอ้โหเป็นล้านเลยเหรอ
คุณซื้อใช่คุณซื้อเสร็จไปซื้อหนังสือหลวงพ่อเงินหนึ่งเล่ม เล่นพระนอกจากจะต้องรู้ราคาแล้วประวัติก็ต้องแม่นนิดนึงปีพศต้องเป๊ะ
ผม หลังจากที่ผมโดนไปแล้วผมก็เริ่มไปศึกษา ผมเก่งขึ้นยัง
เก่งขึ้นแล้วครับ
ลำดับที่เท่าไหร่
อย่างน้อยคุณก็พูดชื่อหลวงพ่อถูกก็แล้วกันชื่อวัดถูก ไม่เป็นไรผมสนับสนุนคุณ
นี่ครับ
คนเรามันผิดพลาดกันได้
19,000 บาท
โอเคครับ
อันนี้คืออะไรกิน ซื้อหนังกัน
โอเค
ได้กำไรคนเท่าไหร่ 5,000 เหรียญซื้อ
คนละ 5,000
3,000 ขายหมื่น ขาย 19,000จะเอาอะไร
คนโกหกเพอเจอร์
อะไรใครเขาเจอ
ถือได้ดีๆไปเร็วๆไป
นี่พูดเรื่องจริงเปล่า
เรื่องจริง
อ่ะแค่นี้แหละจบ หลังจากที่ผมซื้อมาแล้วนะครับหลวงพ่อเงิน วัดดอนยายหอมทีแรกบอกปี 2500 ถูกไหม พอผมเอาหนังสือมาดูนี่ครับ เป็น ปี 2493 นะครับ ผมก็จะบอกเพื่อนๆว่าซื้อพระก็อย่าไว้ใจใครนะครับซื้อมาแล้ว ก็ต้อง ศึกษาเองด้วยนะครับเมื่อกี้แก้ไขนะครับที่บอกปี 2500 เป็นปี 2493 อย่างน้อย
อันธพาลคลองเมือง
นั่นมัน 99 โอ้ ถึงเขาจะเป็นเซียนใหญ่ก็อย่าไปเชื่อ ต้องมาศึกษาด้วยตัวเองถูกต้องไหมครับ
เซียนใหญ่ก็คน คุณก็เป็นคน เราก็เริ่มจากไม่รู้ทั้งหมดแหละครับทุกคนก็ต้องหัดเขียนกอไก่ทุกคน
แล้วทำไม
แต่ถ้าคุณจะมาหวังให้ทุกคนเข เขียนกอไก่แล้วให้คุณเขียนเนี่ย มันไม่มีหรอกครับ ใช่ไหมครับ ความรู้ในวงการพระเนี่ยมันคือเงินทอง คุณจะมาเอาความรู้เขาว่าคุณมีอะไรมาแลก
แล้วเมื่อกี้ผมแลกด้วยเงินไปไง
ไอ้อย่างนั้นเนี่ยมันที่ไหนก็มี ใช่ป่ะ
แล้วทำไมไม่บอกผมตั้งแต่ทีแรก
ก็ผมบอกว่าความรู้คุณต้องหาเอาใช่ป่ะคุณมีตัวอย่างเห็นอยู่ทุกวัน อันนี้คุณไม่ใช่ป่ะคุณมีตัวอย่างอยู่แล้วใช่ป่ะถ้าคุณยังทำไม่เป็น คุณก็ถือว่าคุณโง่คนอื่นเขาอีกหลายเท่าคนอื่นเขาดูพระไม่เป็นเนี่ยเพราะเขาไม่มีตัวอย่างให้คุณดูใช่ป่ะวันนี้เนี่ยคุณมีตัวอย่างอยู่ในมือมีหนังสืออยู่ที่บ้าน
อ่า อ่า
แต่ถ้าคุณยังดูไม่เป็น ยังเล่นไม่ได้เนี่ยถือว่าคุณโง่กว่าคนอื่นเขาอีก
โอ้โห
แต่ผมไม่หวังว่าคุณจะเป็นคนแบบนั้นเพราะคุณมีพร้อมทุกอย่างแล้ว
อ่า อ่าพร้อมแล้ว
ขาดแค่สติปัญญากับ ความขวนขวาย เท่านั้นเอง
เหรอ ต่อไปนี้ถ้าคุณ บอกผมให้ข้อมูลอะไรผิดผมอาจจะฟ้องคุณได้นะ
ผมไม่เคย ให้ข้อมูลใครผิดเลยครับเพียงแต่คุณพูดเอง
อ๋อเหรอ ไม่เป็นไรครั้งนี้ผมถือว่าพลาดไปก็เพื่อนๆก็ตัดสินใจเอาเองนะครับว่าใครผิดใครถูก
นะครับ ให้อภัยผม
ใครให้อภัย
ให้อภัยเขา
โอเคเท่านี้ครับสวัสดีครับ
กี่หมัดแล้ววะ
ตีหมักแล้ว
สี่พ่อมึงเลยไอ้สินสอยไม่ต้องแปดแล้ว
กูไม่ได้นับของไอ้ติ๋ง
เขาให้รับของไอ้สิง
กูไม่ได้เทียไอ้ติ๋งกูเทียเปื้องกู
ใช่แล้ว
มึงมีปัญหาอะไร